หนึ่งเลือก กินอันไหนเลือก เลือก เลือก เดี๋ยวมันคิดหนักขนาดเลือกงานหนึ่ง
คิดนานคิดนาน
คิดเร็วเลือก เลือก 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 เอาข้างไหนอันนี้อ่าโอเคโอเค
อ่า ปล่อยนี่กินเยอะแล้ว
ใช่อันนี้กินเยอะแล้วเบื่อ
เออนี่กินเยอะแล้วเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนบ้าง
สวัสดีครับโอเค
อ่าไม่ อ่า
สวัสดีครับเอาใหม่ ยืนให้ได้
เก่ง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 อ่าเก่งมากเออเนี่ยอยากได้
สวัสดีครับโอ้
น้องเก่งจังเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออกใหม่ กลับไปเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 นี่นะ เริ่ม ว้าย สาม สาม สอง ดึงเลือก ทำไง ทำยังไงเอ๊ย นี่นะ เริ่ม ว้าย